ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ปูกับหลานน้อยครับกับยายโตคนอุดรครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ มีโอกาส มาธุระทางแยกอำเภอบันผือ ก็เลยถือโอกาสว่า จะลัดมาทาง จากบ้านพันเหมือน มาหาบ้านบ่อน้ำแล้วครับ ก็เลยที่ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางนะครับ ว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ส่ำใดเขาน้ำซ้ำป่านะครับผม โอ้น้ำบ่เต็ม
ฝนแห้งอยู่น้ำบ่เต็ม
น้ำไหลเนี่ย
เออ
นี่เลี้ยว
ปกติน้ำเต็มเนี่ยถ้าตอนป่านนี้เขาว่าเขาสิปล่อยน้ำออกจ้ะ ทางเจ้าดำหน้าเบิดแล้วเดี๋ยวเพิ่ง แถวนี้โอ้ปีนี้ น้ำเหยียบเขาแล้ว เขาเขียวเพิ่นแล้วแต่ว่าน้ำไหลใส่กบใส่นั่นบ่ได้ดอกนี่
แถว
หลายโพด
แถวนี้ดำหน้าแล้ว
แล้วหมดแล้วเพราะว่า
เบิดแล้ว
ปีนี้ได้กล้าหัวปีเนาะ
โอ้เขียวเข้าใบกองละ
ใส่ปุ๋ยบ่ได้ดอกนี่น้ำไหลไปนี่ แต่ว่างามเลยเนาะ
อันนี้เป็นบ้านดงสางควายครับ เขาบ้านดงสางควาย
เขาหมู่บ้านเนี่ย
โอ้ทางนี้น้ำไหล
ทางนี้แล้วบ่แล้วทางนี้งาม ตายแล้วบ่ว่า
ตายมึง
บ่ทันดำ
หรือว่าบ่ทันดำ
ดำทันได้ดอกนี่น้ำ
หรือว่าบ่เฮ็ดนา
เฮ็ด หม่องนี้ก็เฮ็ดอยู่ประจำแล้วนี่ แต่บ่ทันได้
เนาะท่งนี้บ่ทันมี
คิดว่าน้ำหลายดำบ่ได้ โอ้ฟังนี่นี่หวานแต่นี่ปีนี้
หน้าหวาน
หน้าหวาน
เป็นหน้าเหี่ยหน้าบ้านต่ำ
วันนี้เขาบ้านเพิ่น เขาหมู่บ้าน
โอ้นี่โลกา เจ้าโลกาดำ
นี่เจ้าโลกาอยู่ ทั้งหลกทั้งไทยไปพร้อมกัน นี่บ้านดงสังค่อย บ้านนี้เขาเคยมาแล้วบ่แม่นบ่
<coughs> เคย
วัดนี้มันแบบ
แต่ก่อน นาตีนี่เอาเมียอยู่บ้านนาบัว คือลัด จากบ้านพ่อน้ำมาบ้านนาบัวก็คือใส่เส้นทางเส้นนี้แหละ
โอ้บ้านนี้
นี่บ่ได้มาโดนก็เลย มาเบิ่งทางที่เคยมา งาม
งามในทุ่งนี่งาม เขียว ดำใหม่ๆก็มี ถ้าชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับอันนี้ก็สะพาน บ้านนาทาม
น้ำเนี่ย
น้ำมีสะดุ้งใหญ่นำ น้ำไหล
สะดุ้งใหญ่เพิ่นหนึ่งบ่ลงเพราะว่ามันบ่ถือมัน อยากไปห้วยหลวงพุ่น เบิ่งเขื่อนห้วยหลวงพุ่น
น้ำก็บ่ปานใด
พุ่นไปเบิ่งตาน้ำ มา
ตอนนี้ฮอดบ้านหมู่ม่อน เดี๋ยวจะพาแวะเบิ่ง ตาน้ำหนองน้ำหนองสำโรง
หนองน้ำบ่ใหญ่หม้องที่เขาเจ้าเฮ็ด
เป็นแหล่งน้ำของ ใช้กันใน บริเวณนี้ บ้านบ่อน้ำหนองบ่อ นาทราย หยังหลายๆ ถึงแล้วครับสะพาน เลี้ยวเข้าเบิ่งเขาเจ้าให้เข้าบ่
บ่ปิด เด้
เขาอยู่
เขาอยู่เขา
แต่ว่าถนนใหม่ยังบ่ให้เข้า
ไม่เขาแล้วต้องรถกักไว้ กำลังเฮ็ดถนนใหม่
โอ้ โอ้เยี่ยมเลย
ลงบ่ล่ะ
บ่ลงเลย ไปไกลบ่ได้
บ่ได้แล้วเนาะเบิ่งดู
เห็นแต่รถแมคโคร
เป็นถนนใหม่จักหน่อยก็สิรอบกันไปเบิดอยู่เนี่ย
แสดงว่าบ่ได้
บ่ได้ดอก
โอเคยกเลิกยกเลิก
รถเราจอดไว้อยู่ เข้าเขตบ้านบ่อน้ำแล้วบัดนี้ เฮ็ดถนนใหม่ตึกตักตึกตักตึกตักอยู่
เดี๋ยวจะ ไปเบิ่ง เลียบทางคลองน้ำเบิ่งแต่ว่ามันสิตลอดบ่ล่ะยาย
บ่รู้แล้วบ่ได้ไปจักเทื่อ
มันก็น่าจะไปได้เนาะ
เขาก็สิว่าเฮ็ดตลอดไปอยู่บ่
โอ้มีสะดุ้งใหญ่
สะดุ้งสิพามาเบิ่งเขาเอิ้นอิหยัง
อันนี้ เลียบคลอง
เลียบคลองบ่
เลียบคลองชลประทาน
ผิวมันอยู่ทางพี้ สะดุ้งใหญ่ก็มี
คนอาศัยตาม ริม
จอดรถตัว
อ๋อ
กว้างอยู่ สิเก็บผักขี้เหล็กเด้ ปลามันเขาเจ้าเอาลงเบิดแล้ว
โอ้นี่ เดี๋ยวเบิ่งหามี เขาเจ้าตึกสะดุ้งจักหม้อง
นี่ดอกเขาเจ้าปลูกเป็นของเขาเจ้าเองเบิดแล้ว
บ่ตึกสะดุ้งแหม
ซุมพวกลงไปก็ลงไปแล้ว
ที่เขาเจ้ายกสะดุ้งน่ะ
บ่ถือเขาเจ้าก็บ่ยก
ก็ถ้ามันเห็น มาเขาเจ้าเอาลง เออนี่เด้นี่เขาเจ้าเอาลง ยกขึ้นแล้ว เด้
เจ้าบ่ได้มา จักเทื่อ จนเจ้าเฮ็ดถนนแล้ว
ตั้งแต่เคยมาดำนาอยู่ ข้างๆ มันยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ ป่านนี้เขาเจ้า มาจกคลองนี่ใหม่ จกคลองใหม่แล้วมัน ขึ้นทางเททางลาดยาง
ที่ จองเขาเจ้าเฮ็ด ปลูกกล้วยปลูกหยัง เฮ็ดสะดุ้งใหญ่เฮ็ดกระตูบอยู่เลย พุ้นน่ะจนสอดพี้เลย มีบ่สะดุ้งลงบ่
โอ้สะดุ้งใหญ่หลายหลายหลาย
ต้องยามน้ำค่อยมาเดี๋ยวเอาลงก็มี
เออโอเคโอเค เดี๋ยวจะจอดเบิ่ง กับสิพาไปเบิ่ง เขาเจ้ายกสะดุ้งนะครับ สะดุ้งใหญ่ ตอนแรกว่าสิจอดเบิ่งอยู่เจ้านี้ บ้านเขาเจ้ายกบ่แม่นเขาเจ้าซ่อม เขาเจ้าซ่อมสะดุ้งอยู่ ก็สิไปพาไปเรื่อยๆครับไปทาง พุ่นละ จอดเบิ่งเพิ่น มันเห็นอันหนึ่งนั่นน่ะมีคนอยู่ เขาเจ้าลงเมื่อกี้นี่ เออนี่เด้ อ๋อพอดี
บอกแล้วว่าเพิ่นยกสู่เบิ่งนะ
ครับก็มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับ โอ้ ได้ปลาเค็งตัวหนึ่ง ทางพุ่นกำลังยกพอดี จะได้บน ก็แสดงว่าบ่ใครถือ ก็มีแต่สะดุ้งใหญ่ครับไปตลอดคลอง ส่วนมากคนที่บ่ได้ยกครับมา สงสัยจะบ่ถือมีเจ้าหนึ่งกำลังยกขึ้น ได้บ่ได้บ่ บ่ได้ครับบ่ถือ ลงไว้คือเก่า ก็ อันนี้ <coughs> สะดุ้งเจ้าหนึ่ง สวัสดีครับ เป็นจังไดน้อมันบ่
โอ้ยบ่ค่อยถือดอก
<laughs> บ่ใครถือกันบ่
ผมจะมาวัน3-4 โมงนี้
อ๋อ ตั้งแต่ ปีนี้เคยมันถือจักเทื่อเราไปครับมัน
มันบ่ทันได้นั่นเด้มัน เพิ่นก็บ่ต้องปล่อยน้ำลงกันหนองนั่นเนาะ
โอ้
เพิ่นจักสิมีปลาบ่มีปลาบ่ปีนี้ก็ได้
โอ้ปีนี้หัวจังได้มาลงเหนียนบ่ครับ
ครับเพราะว่าเขาเจ้าลอกหนองกันเด้
อ๋อเขาเจ้าลอกหนองเขาเจ้าเลยบ่ปล่อย
ครับเพราะแต่ว่าอัน ได้ตัดขั้นกั้นหนองบางใดนะครับ
อ๋อ ป่านนี้น้ำหัวจังไหล
ครับน้ำก็จะไหล
โอ้ครับ อันนี้ก็ผ่านบ่ได้เขามาเบิ่งจักเทื่อเบิ่งเจ้านั่นอีกครับมาเบิ่งว่า เพิ่นจะถือบ่ รู้สึกว่าบ่ถือ บ่ถือก็คือสิ ยก อีกจักหน่อยก็สิเซาแล้วติเนาะ
ครับ บ่ถือกันยกเซา ก็ ยก เดี๋ยวไม่ฝนตกเดี๋ยวไม่
อันนี้ก็เบิ่งจากสะดุ้งนะครับเบิ่งจากสะดุ้งที่ เพิ่น พากันเฮ็ดนะครับข้างทาง คือเพิ่นสิปลูกเป็น เพิงอยู่นะครับปลูกเป็นกระท่อมหน่อย พูนเจ้าหนึ่งเพิ่นกำลังดึง สะดุ้งใหญ่ ก็บ่ถือว่าใหญ่ครับกับเป็นสะดุ้งปานกลาง ใส่ มีเสาขึ้น เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมสิให้ตาเพิ่นยกสู่เบิง ว่ามันยกจังไดนะครับ ผมยกดึงให้เบิ่งยักบาทนะครับว่ามันจังไดมันทวงน้ำหนักจังได ครับมันสิมีเสานะครับแล้วก็มาดึงเสือก อ๋อเป็นทวง เครื่องทุ่นแรงครับ แล้วก็สะดุ้งขึ้นมาอ๋อ ติดปลาตัวหนึ่ง อ๋อ บ่ถือกเนาะ โอ้กลับมา เป็น กันว่าอิหยังล่ะครับเป็นขั้นกระเดืองแล้วก็มีกระติกน้ำ กระติกน้ำอาจจะใส่ดินใส่ทรายบ่
ใส่ดินนะครับ
ใส่ดินเพื่อเอาถ่วงน้ำหนักเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นกระเดื่องขั้น เสาอยู่แกนมีเป็นแกนแล้วก็ ต่อลงไปขั้นสะดุ้งนะครับต่อลงไปขั้นสะดุ้งแล้วก็ เพื่อว่ายกก็มีเสือกนะครับเสือกผูก โยงขึ้นมาหา ขั้นกระเดื่อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ดึง นี่มี บ่ต้องลงไปจับครับมีไอ้ ที่ตัก มีที่ไอ้เอิ้นอะไรแนวตักนะครับ คือใส่เป็นการเป็นขั้นยาวๆ ก็เทลงไปตักเอาปลาถ้ามันถึกนะครับ นี่ถ้าเป็นสะดุ้งใหญ่คักอีหลีเพิ่นก็สิเล่นบัก ลงไปข้างล่างไปปล่อยออกที่กลางสะดุ้ง มีหลายครับตลอดคลอง เดี๋ยวผมจะพาขี่รถชมไปเบื้องเรื่อยๆครับผม ครับวันนี้ก็เรียบคลองไว้เบื้องเรื่อยๆครับ สะดุ้งหลายอีหลีเนาะ
บ่ถือกแต่ยามน้ำถือกเนี่ยโอ้ยมาสะอ่อน แต่สะอ่อนคือหยังในยามปลาถือก เดี๋ยวก็สิฮ้องกันแซวซะไปแล้ววันนี้ก็ทั้งนี้ก็เอาลงอยู่นี่
นี่ก็ลงคือกัน
โอ้ดีเด้
ซ่อมเฮ็ดอันนี้เฮ็ดสะดุ้งไหมตัวนี้
เออ
ก็แสดงว่า
เอาลงมาใหม่ ปลาทายามปลาลง
ถ้าย่ามป่าลง
เพราะว่าในปล่อยน้ำ
เพิ่งปล่อยเมื่อวานนี่
อืม
ตอน
โอ้แสดงว่าเตรียมไว้เนี่ยนี่แม่นหมดแล้วนี่ ถ้าเบิ่งยามปลาลงบัดนี้โอ้
สะดุ้งยัง ไม้ดิบๆอยู่ก็มี นี่ยายหนึ่งเล่า ตึก ก็แถวนี้ก็สิล่อง โอ้ยทางทึบเถอะวะ ทางทึบ อันตรายเพิ่นเนาะ บ่เบิ่งแล้วเนาะ ก็มี หลายครับ สะดุ้งหลาย
ฝนตกมาเลย
เดี๋ยวฝนตกสีมา เลาะเบิ่งอีกทีหนึ่ง
แม่นหมดผู้อุ้ย
โอ้นี่เขาเจ้าก็ยกอยู่ก็มี
นี่จอดทำไมทาง
โอ้ เดี๋ยวจะไปขึ้นสะพานเบิ่ง ครับบัดนี้ก็ มาเบิ่งบรรยากาศอีก มุมหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมอยู่เทิงสะพาน ข้ามอยู่ระหว่าง บ้านนาทรายไปหาบ้านเหลื่อมนะครับ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำที่ส่งมาจากเขื่อนห้วยหลวง ลงมาหาหนองสำโรงนะครับ ลงมาหาหนองสำโรงแล้วก็ มันจะผ่านไปหาแม่น้ำห้วยหลวง น้ำห้วยหลวงแล้วก็ไหลลงแม่น้ำโขง มาเบิ่งเพิ่น ยกสะดุ้งพู้นโดยไกลเพิ่นกำลังยก อีกเจ้าหนึ่งสองเจ้าสองเจ้ากำลังลง น้ำก็ อุ่นครับน้ำก็ ไหล ครับ ไหลค่อยๆ ให้เบิ่งเจ้าหนึ่งเจ้า บ่ถือครับ อีกเจ้าหนึ่งกำลังยก ได้บ่ได้ได้บ่ได้ บ่ได้จักโตครับ แต่ตัวนังถาทั้งรถ ก็มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน โอ้บรรยากาศคักขนาดครับดีครับ ตอนนี้เป็น ฝั่งด้านทิศตะวันตก โอ้เบิ่งเพิ่นยกครับ ดึงแล้วดึงแล้ว ได้บ่ได้ลุ้นกันครับลุ้นกัน เอิบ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  โอ้บ่ได้จักโตครับผม <laughs> บ่ถือจักโตโอ้เขาเจ้าเทียดคือกันเบิดเลยครับเป็น สะดุ้งกระเดื่อง อ๋อเบิ่งเจ้านั่นยกขึ้นคือกันครับ จืดจืดจืด ถือบ่ถือ บ่มีจักโตครับ เขาเจ้าก็มาอยู่สะดุ้งไผสะดุ้งมันนะครับผมมา เฝ้า ถ้าเวลาปลาลงหรือปลาขึ้นจังซี่เพิ่นก็สิ ได้พากันได้ปลาแต่ว่าตอนนี้บ่ถือครับ ครับสำหรับคลิปปู่กับหลานน้อยมื้อนี้มา ออกมารีแลกซ์ชมบรรยากาศธรรมชาติครับ ถ้าเบิ่งสะดุ้งใหญ่ ก็เอาจบไว้ส่ำนี้ก่อน ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กด Subscribe แหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ